นักเรียนคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่สองเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเขียนประโยคสัญลักษณ์จากภาพนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเปิดหนังสือเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่เก้านะคะเปิดไปหน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้าข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์จากภาพนะคะประโยคสัญลักษณ์จากภาพ เขาจะให้ภาพมานะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะดอกไม้ทั้งหมดมีกี่ดอกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะมีหกดอกหกดอกนี้คือตัวตั้งนะคะเอาเลขหกมาเขียนเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนคะดูตรงนี้นะคะเขาวงกลมออกไปกี่ดอกนะคะ ช่วยกันนับหนึ่ง สอง ออกไปแค่สองดอกแสดงว่าตรงนี้เขาลบออกไปเป็นตัวลบนะคะเอาเลขสองมาเขียนเลยนะคะเขียนด้วยเลขสองนะคะ แล้วดอกไม้ที่เหลือตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะคะ สี่ดอกนี้จะเป็น คำตอบนะคะเพราะฉะนั้น ประโยคสัญลักษณ์จากภาพข้อนี้ก็จะได้หกลบสองเท่ากับสี่นะคะ หกนี้คือวงกลมดอกไม้ทั้งหมดนะคะอ่าคุณครูจะแนะให้อีกรอบนะคะหกคือดอกไม้ทั้งหมดอ่าสองก็คือเอาวงกลมออกไปลูกศรชี้ออกไปข้างนอกวงใหญ่นะคะเป็นเลขสอง ที่เหลือดอกไม้เป็นคำตอบใส่ตรงนี้นะคะเข้าใจได้ยังคะอ่าเข้าใจแล้วมาทำข้อที่หนึ่งกันนะคะมาทำข้อที่หนึ่ง นักเรียนดูในรูปภาพทั้งหมดนะคะทั้งหมดนะไม่ใช่ว่านับแต่ตรงนี้นะคะให้นับทั้งหมดเลยนะคะว่ามีเท่าไหร่นะคะเอาช่วยกันนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะอ้าวแปดภาพนะคะก็ใส่เลขแปดลงไปนะคะใส่เลขแปดลงไป อ่าทีนี้เขาวงกลมออกกี่อันนะคะ วงออกวงออกกี่อันคะหนึ่งอันก็ใส่เลขหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลบออกหนึ่งจะเหลือเท่าไหร่นะคะอ่าที่เหลือนี้เป็นคำตอบนะคะให้นักเรียน เอามาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง อ่าผลไม้นะคะผลไม้มันมีทั้งหมดหนึ่งพวงสองพวงสามพวงแล้วก็สี่พวงนะคะเรานับเป็นพวงนะคะเราไม่นับเป็นผลนะ อ่านับเป็นพวงหนึ่งพวงสองพวงสามพวงสี่พวงนะคะสี่พวงเอาเลขสี่มาเป็นตัวตั้งนะคะเอาออกกี่พวงนี่วงกลมออก หนึ่งพวงมาเป็นตัวลบนะคะสี่ลบหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะคะนี่ที่เหลือกี่พวงเอามาใส่ตรงนี้นะคะข้างหลังเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะสตรอเบอรี่มีทั้งหมดกี่ผลนะคะอ่าช่วยกันนับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าเก้าก็คือตัวตั้งนะคะเอามาเขียนตรงนี้เลยเขียนเลขเก้าที่สวยนะคะ ลบด้วยเลขอะไรนี่ ลบด้วยเลขอะไรที่วงกลมออกไปเห็นไหมลูกศรชี้ออกไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเขียนลงไปลบด้วยสี่จะเหลือสตรอเบอรี่กี่ผลนี่ที่เหลือนะคะเอาไปเติมตรงนี้เลยข้างหลังเท่ากับเลยนะคะอ่าเข้าใจแล้วเปิดไปหน้าต่อไปเลยหน้าที่สิบนะคะ